EP หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ข้อสอบ ผู้ช่วยผู้พิพากษา กฎหมาย แพ่งและพาณิชย์ และกฎหมายอาญา ข้อ สาม สอบเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ คำถาม ข้อ สาม พ่อค้าในประเทศ สาธารณรัฐประชาชนจีน สั่งซื้อสินค้าประเภทเส้นด้ายจาก บริษัทกรุงสยามจำกัดคิดเป็นเงิน สามล้านบาท บริษัทกรุงสยามจำกัดจึง ว่าจ้างให้ ห้างส่วนจำกัดโชคชัย ซึ่งมีนายชัยเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการดำเนินการ ลากจูง ตู้บรรทุกสินค้าไปบรรทุกสินค้าที่โรงงานของ บริษัทกรุงสยามจำกัด ซึ่ง ตั้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร และลากจูง ตู้บรรทุกสินค้าจากโรงงาน หลังจากบรรทุกสินค้าครบถ้วนถูกต้องแล้วไปส่งให้ บริษัทชิปปิ้งจำกัด ที่การท่าเรือแห่งประเทศไทย เนื่องจาก ห้างส่วนจำกัดโชคชัยไม่มีใบอนุญาตเกี่ยวกับการขนส่ง และไม่มีรถยนต์บรรทุก ของตนเอง แต่ได้จดทะเบียนระบุวัตถุประสงค์ของ ห้างหุ้นส่วนไว้ว่า มีวัตถุประสงค์เกี่ยวกับการรับจ้างส่งของ และ รับส่งสินค้าไว้ด้วย ห้างส่วนจำกัดโชคชัยจึงไปว่าจ้างให้บริษัท ขนส่งเร่งด่วนจำกัดเป็น ผู้นำรถไปลากจูงตู้บรรทุกสินค้าดังกล่าวของบริษัทกรุงสยามจำกัดแทน ระหว่างที่บริษัทขนส่งเร่งด่วนจำกัดกำลังขนส่งสินค้าดังกล่าว มาที่การท่าเรือแห่งประเทศไทย อยู่ ได้เกิดพลั้งเผลอ เป็นเหตุให้คนร้ายลักสินค้าไปทั้งหมด ดังนี้ ห้างส่วนจำกัดโชคชัย นายชัย และบริษัทขนส่งเร่งด่วนจำกัด จะต้องรับผิดชอบต่อบริษัทกรุงสยามจำกัดหรือไม่ ธงคำตอบข้อ สาม แม้นห้างส่วนจำกัดโชคชัยจะ ไม่มีใบอนุญาตให้ประกอบการขนส่ง และไม่มีรถยนต์บรรทุกเป็นของตนเอง แต่การขนส่งและรับขนสินค้า ก็เป็นวัตถุประสงค์ข้อหนึ่งของ ห้างส่วนจำกัดโชคชัยซึ่ง ได้จดทะเบียนไว้ จึงถือว่า ห้างหุ้นส่วนจำกัดโชคชัยประกอบการเป็น ผู้รับขนส่งของ เพื่อบำเหน็จเป็นทางการค้าโดยปกติตาม ประมวลกฎหมาย แพ่งและพาณิชย์มาตรา หกร้อยแปด การที่ ห้างหุ้นส่วนจำกัดโชคชัยว่าจ้างให้บริษัทขนส่งเร่งด่วนจำกัด นำรถยนต์ไปรากจูง ตู้บรรทุกสินค้าดังกล่าวย่อมเป็นการมอบหมายของนั้น ไปอีกทอดหนึ่ง เมื่อปรากฏว่า ระหว่างการขนส่งบริษัทขนส่งเร่งด่วนจำกัดพลั้งเผลอเป็นเหตุให้คนร้ายลักสินค้าไปทั้งหมด ถือไม่ได้ว่าการสูญหายนั้นเกิดแต่เหตุสุดวิสัย บริษัท ขนส่งเร่งด่วนจำกัดผู้ขนส่งจึงต้องรับผิดตาม ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หกร้อยสิบหก และ ห้างส่วนจำกัดโชคชัย จะต้องรับผิดในการที่ของสูญหาย อันเกิดแต่ความผิดของบริษัทขนส่งเร่งด่วนจำกัด ผู้ขนส่งคนอื่น ที่ตนได้มอบหมายของนั้น ไปอีกทอดหนึ่ง ตามมาตรา หกร้อยสิบเจ็ด ส่วนนายชัยเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการของห้างหุ้นส่วนจำกัดโชคชัย จึงเป็น หุ้นส่วนจำพวกไม่จำกัดความรับผิดตามมาตรา หนึ่งพันแปดสิบเจ็ด และต้องร่วมรับผิดต่อบริษัทกรุงสยามจำกัดโดยไม่จำกัดจำนวน ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด อนุสองด้วย ดังนั้น ห้างส่วนจำกัดโชคชัย นายชัย และบริษัทขนส่งเร่งด่วนจำกัด จึงต้องร่วมกันรับผิดต่อบริษัทกรุงสยามจำกัด